สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ AL Gamer TV วันนี้จะอยู่กับเกม Minecraft นะครับ ใน Minecraft เวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบสองจุดหนึ่ง ครับ เป็นเวอร์ชันใหม่ที่ผมเพิ่งเริ่มเล่นนะฮะ แล้วผมก็ได้เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะ เออ แล้วก็ได้สร้างบ้านแล้วน่าสวยเลย นี่หายแหลกแล้วมีท่านโอ้โหมีข่าวดีมาบอกหายแหลกแล้วนี่เป็นไง เทพอะ
เดี๋ยวบอกหายแล้วเดี๋ยวมันแหลกอีก
โอ้ย ขอโทษที เปลี่ยนเวอร์ชันปุ๊บหายแหลกทันทีเลย อ้าว ไก่เดินเข้ามาแล้วอะ
อืมให้มันเข้าไปเถอะ รีบสร้างประตูด้วย
ไม่ทันแล้วมันออกไปแล้ว
ช่างแม่ง
อยากจะบอกว่า โอ้โห แบบ ภาคแบบภาคใหม่อะดีมากเลยอะ ดีแบบ
ชิเก้นกลับมาลูก
มากๆอะก็ได้แบบ ช่างบ้านไปนิดนึงแล้ว เออ ก็ยังดูเป็นบ้านแล้ว ไม่มาถึงนี่ เจอนี่เลย เลยรีบขุดสปอนออก ไม่ได้อะไรได้เหล็กมาสี่ก้อน ขนมปังอีกสองสามอัน
ซีดของโปรดชิคเก้น
เป็นอะไรที่ดีมากเลย
แต่จะล่อมันกลับมาได้แล้ว
อย่า แต่อย่า อย่าเรียกผิดเป็นแจ้อีกละ
ขอโทษ <coughs> ว่าแต่ตอนนี้มันอยู่ไหนแล้วเนี่ย
จะไปรู้มันไหมเรา ต้องรีบทำที่ขุดหินด้วยด่วน เพราะว่าที่ขุดเหล็กมันขุดแบบ
เออ มามามาชิคเก้น
เร็วมากเลยอะ
ชิคเก้น ชิคเก้น มานี่มา โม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  ชิคเก้น มานี่มา ชิคเก้น ไปเร็วสิลูก ปะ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 เข้าบ้านกันนะ
โอ้โห พูดอย่างก็เป็นลูกรัก ใครเป็นคนตั้งชื่อดูซะด้วย
เติร์ดชิคเก้นมาเข้าบ้านนะ เข้าบ้านไปเข้าบ้าน เข้าบ้าน ได้แล้ว
รู้สึกแค้น
เออ เดี๋ยวอาหารนี้เก็บไปล่อชิคเก้น เออ
เอาละ
เออ เดี๋ยวผมว่าต้องขังชิคเก้นไว้นิดนึงแล้วล่ะ เพราะเดี๋ยวเราต้องทำประตูอีกหลายบานเลย เดี๋ยวมันออก เดี๋ยวช่วยล่อให้มันหน่อยได้ไหม ล่อมันหน่อยได้ไหมเดี๋ยว
ไม่ได้หรอก
เดี๋ยวผมให้ซีเพียวเอง
พี่ไม่เก่งเรื่องการล่อ
แล้วพี่เอาแปะประตูได้ไหม
ถ้างั้นเดี๋ยวพี่วางบอลลอนเขตเอง
บาลอนเค
อืม
เออนี่มันบันได โอ้อะอยู่ในรูนั้นนะ รูของชิคเก้น
ใช่ อยู่ในรูของชิคเก้นนะ ฮะ ฮะ โดนขัง มาเร็วรีบรีบทำเลย
ประตูนะ โอเค
ชิคเก้นคงจะขังมาไว้ได้ไม่นาน เพราะว่ามันเป็นไก่ ไก่พิเศษ สามารถออกมาจากประตูได้ภายในพริบตา
จริงเนาะ
พูดเล่น
เดี๋ยวขังมันไว้แล้วใช่ไหม ใช้อะไรขัง
ฮะ
ใช้อะไรขัง
ไม้สีไม้ขาวอ่ะ
ไว้ค่ะเออประตูหาย เฮ้อประตูหาย เฮ้อแล้วมาเก็บทำไม
เลย
อาชีพทำไมเนี่ย
อย่าอย่าให้รู้นะใครนินทา
ไม่รู้ดิ อ่ะเสร็จแล้ว เหลืออีกที่หนึ่งประตูอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปทำประตูตรงนี้ก่อนนะ ประตูบ้านหลังบ้าน
อะไรคือประตูบ้านหลังบ้าน
ก็ประตูหลังบ้านไง
มีบันไดขึ้นอันเดียวอ่ะ แต่ปั๊บ
โอ้ผมว่าผมจะทำที่ขุดไม้ที่แล้วก็เป็นที่ขุดหิน
เหรอ
อืม แล้วตอนนี้ไม้ผมจะไม่ค่อยพอแล้ว
อันนี้ประตูออกทางออกบ้านเหรอเนี่ยเอ้าทำไมประตูมันมีสองทางเออก็ดี ก็ดีถือว่าเป็นความก้าวหน้าของมนุษยชาติ
อืม
มาเป็นไททันเลย
จะ
เดี๋ยว
ปล่อยแจ้ออกมาได้แล้วมั้ง
เป็นความก้าวหน้าอีกขั้นหนึ่งของมนุษยชาติ
ผมว่าปล่อยแจ้มาได้แล้วแหละ
ที่จะออกไปนอกกำแพง ปล่อยอะไรนะ
ปล่อยแจ้เอ้ยชิคเก้น
อ่าพูดให้ถูกไม่งั้นไม่ปล่อยเอาออกมาได้แล้ว โอ้ยไอผมอยู่ในนี้ตั้งตั้งนานผมจะตายอยู่แล้วเนี่ยเออขอโทษทีแล้วกันนะ
โทษที มันเป็นไอ้นี่เหตุการณ์จำเป็น มันฉันจำเป็นต้องขังแกนะแก
อืม
เอ้ยชิคเก้น
แหม พูดผิดแต่
ชอบเรียกผิดตลอดเลยนะ
ก็ปั้นนะชอบดูลุงพีอะ
อันนี้ก็ไม่รู้อะครับ คือชอบดูลุงพีก็เลยเรียกผิดเป็นแจ้ตลอดเลย อันนี้ก็ขอโทษด้วย
แต่ในเรื่องของในเรื่องเรียนออฟเทลแจ้ตายไปแล้ว เสียใจมาก
ใช่ พี่เอก็เคยดูดิ
อ้าว ก็พี่ก็ชอบเหมือนกันอะ
อ๋อแล้วทำไมไม่ดู
นานๆดูที เก็บเสบียงก่อนละกัน
เย้เขาเจอถาด
จริงเหรอ
เออเพียบเลย แล้วก็ทะลุออกไปถ้ำด้วย
เป็นอะไรที่ดีใช่ไหมล่ะ
ไม่ดีเลย
ทำไมอ่ะ
เออ ผมจะบอกว่า part นี้มันซอมบี้มันทุบประตูได้หรือเปล่า
ได้
เออ
เวอร์ชั่นนี้ไม่ใช่ part นี้
เออเวอร์ชันเนี้ย มันทุบประตูได้เหรอ ฮะ ทุบประตูได้จริงดิ
ทุบประตูได้
เฮ้ยแจ้ออก
ได้
แจ้ออก ซีดมา แจ้ เอ้ย ชิคเก้น มา อยู่นี่เลย พี่เอาล่อมันไว้ให้หน่อย อ่ะพี่เอาผมจะให้นะ เมล็ดอ่ะ พี่เอาล่อมันไว้ให้หน่อย จนกว่าผมจะทำประตูนี้เสร็จ
เร็วเถอะพี่รอมันไว้ได้ไม่นานมันจะกินของพี่แล้วมันจะกินแล้ว
ฮะ
มันจะกินพี่แล้ว จะกินฉันเหรอฉันไม่ยอมให้นายกินฉันหรอก
เออ
จะกินฉันแล้ว
หล่นทำอ่ะ
เข้าไปข้างในไป
แล้ว
ฉันบอกให้นายเข้าไป ข้างใน ยังไงเล่าออกเข้าไปเลย ไม่เป็นวิธีเดียวที่จะขังแกได้เข้าไป ไป ไม่งั้นฉันจะสับแกเป็นชิ้นๆแล้วเอามาทำสเต็ก
ฉันไม่ให้
ใครเป็นคนตั้งชื่อ
ก็ชอบพูดแบบนี้แหละ
ใช่แล้วเมื่อไหร่จะมาเนี่ย
นี่ไงจะเสร็จแล้วเนี่ยอีกสองบล็อก ใช้หินอีกสองบล็อก
โอ้โหอย่าเพิ่งตัดเธอมาทำประตูก่อนแล้วค่อยตัด
เอาเสร็จแล้ว
วางเสร็จแล้วใช่ไหม
เฮ้อแล้วหินตรงนี้ใครเอาเอาวะ
โอ้ยค่อยดีหน่อยเก็บถ่าน โด
โดผมไม่ขุดแล้ว
เป็นไรอะเลือดไหล อ่ะอ่ะเดินตามจังให้ก็ได้อ่ะ
เฮ้ยอย่าให้มัน
ให้ไปแล้ว
แล้วเราจะใช้อะไรจะรอจะ
ก็ไปหาเอาใหม่สิ
ไอ้นี่ รอชิคเก้น
เนี่ยอยากได้อันเนี้ยเนี่ย
รอชิคเก้นเดี๋ยวทำรูให้ใหม่นะชิคเก้นอ่ะ
ใช้อะไรทำวะเนี่ย
เดี๋ยวนี้แล้วลูกชิคเก้นอ่ะเดี๋ยวเทจะทำรูไว้ให้นะมีที่กว้างๆเลย ชิคเก้นอยู่ไหนแล้วอ่ะ เดี๋ยว
ไม่ฟังหรอก
ทำไมผมงงว่าพวกไก่นี่มันชอบไปยืนอยู่บนกล่องแล้วก็นี่หมุนไปหมุนมาเนี่ย ผมงงเหลือเกินอ่ะ
เป็นความสุขของมันเราห้ามไม่ได้หรอก
โดชิคเก้น เออถ้าจะไม่ผิดมีกล่องคราฟอยู่เนี่ย
มืดยังเอ่ยมืดยังเอ่ยมืดแล้ว
เดี๋ยวต้องทำเตียงนอนก่อนนะเนี่ย
เหรอ
เออ ยังไม่ได้ทำเตียงนงเตียงนอนอะไรเลย
มาจบ part กันก่อนดีกว่ามา
เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวทำเตียงนอนดีกว่า
ครับก็สำหรับวันนี้ครับก็จบไปแล้วอีกคลิปหนึ่งนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับถ้าไม่กดก็ไม่เป็นไรช่างมัน อ่ะถ้างั้นสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ เฮ้ย
เออ
สวัสดีครับ ไม่สวัสดีผมเหรอ ฮะผมขึ้นนะเนี่ยบ๊ายบายครับ ไม่สวัสดีผม